สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสำหรับพี่ๆที่ปลูกพริกเอาไว้ที่บ้านนะครับเป็นพริกที่เราปลูกเอาไว้กินเองนะครับอาจจะต้นสองต้นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราอยากจะให้มันออกลูกเนี่ยแบบเยอะๆเลยออกดอกเยอะๆเลยวันนี้ผมมีวิธีที่จะช่วยให้พี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของพริกที่มันไม่ออกดอกด้วยสูตรง่ายๆไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นสูตรเร่งดอกที่แบบง่ายนะครับสาเหตุที่ผมบอกว่าง่ายก็เพราะว่าวัสดุที่เราใช้เนี่ยหาง่ายครับ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสนะครับผงชูรสเนี่ยก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ผมจะใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะครับสำหรับน้ำหนึ่งลิตรครับ ใส่ลงไปเลย เนี่ยนะครับจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับทำให้พืชเนี่ยใบหนาใบใหญ่ใบดกครับ เมื่อพืชใบหนาใบใหญ่ใบดกเขาก็จะออกดอกครับ เนี่ยนะครับอย่างที่สองก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ผมใช้หนึ่งฝาครับต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะครับ สูตรนี้ง่ายครับเพียงสองอย่างเท่านั้นเองแต่ว่าเราควรจะฉีดพ่นอยู่บ่อยๆครับ โดยสูตรนี้ฉีดพ่นในระยะเวลาห้าวัน ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันก็ฉีดครั้งหนึ่ง เพราะว่าวัสดุที่เราใช้เนี่ยมีน้อยนะครับก็เลยเนี่ยแหละครับจะต้องฉีดอยู่บ่อยๆสาเหตุที่ผมใช้เครื่องดื่มชูกำลังเพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไทอามีนเมื่อเราฉีดเข้าไปที่ต้นไม้นะครับต้นไม้ก็จะได้รับสารไทอามีนนี้แล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเขียวดกแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของดอกได้ดีด้วยนะครับสารไทอามีนแล้วก็ยังมีวิตามินนะครับวิตามิน บี ไม่ว่าจะเป็น บี หก บี สิบสอง นะครับโดยเฉพาะน้ำตาลกลูโคสนะครับที่อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังจะทำให้ต้นไม้ต้นพืชของเราเร่งการเจริญเติบโตของดอกได้ดีเลยครับคราวนี้ผมก็จะเขย่า เพื่อที่จะให้ผงชูรสมันละลายนะครับหลังจากนั้นผมก็ไปฉีดได้เลยครับ สูตรนี้ไม่ใช่เฉพาะกับพริกอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นพืชที่เรากินผลหรือว่าไม้ประดับก็สามารถที่จะเร่งให้เขาออกดอกได้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ